ายด้วยหมุนสุดท้ายถึงได้ได้ free game ไป ตัวงามบอกแล้วระหว่างรอบนอกไงไม่ค่อยอยากหวัง free game ทุกคนแต่ห้าหมื่นเจ็ดก็พอเอาไปสุด รอบนอกดีจัดดีแบบดีจัดจัด ดีจัดประหลับป้อแล้วฟ้ามา ฟ้าฟ้าช่วยส่งตาให้เราเย โอ้โหร้องเพลงไปด้วยเหรอเอ้าเอ้ยมีความค้างมีความค้างทุกคนโอเค โอ้โห ถ้าค้างงี้โอเคมือ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีวิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะจ๊ะมาพบกับคุณคาปิบาร่ากันอีกเช่นเคยจ้าและแน่นอนจ้าวันนี้เรามาอยู่กับเกมสาระกันอีกแล้วกับทุนเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดบาททุกคนเอ้ยคือคลิปที่แล้วเรามาเร็วมาแรงมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลยใช่ไหมแล้วคือแบบไปเร็วด้วยคือแบบเข้า free game แล้วก็เข้าเลยเข้าแล้วก็จบโอเคแล้ววันนี้เราก็มาต่อจ้าวันนี้เราไม่หวังอะไรเยอะทุกคนเราหวัง free game อย่างเดียวพอคือว่าไม่ใช่หวัง free game หวังรอบนอกพอ free game เราไม่หวังอะไรเยอะทุกคน free game มันเสียเวลาเพื่อนอ่ะแล้วก่อนเราจะไปสูตรหรือก่อนที่เราจะบอกสูตรสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะอ่ะสำหรับคนที่รู้แล้วอ่ะอาจจะกดไลค์กดแชร์แล้วอ่ะก็ช่วยกันกดไลค์กันอีกสักหนึ่งคลิปนะทุกคนนะเป็นกำลังใจให้สักนิดหนึ่งดูว่าเรามีของดีมาบอกกันทุกคลิปทุกวันกันเลยทีเดียวโอเคเราขออนุญาตไปเลย หนึ่งหมุนสองหมุนสามหมุนสี่หมุน ห้าหมุนหกหมุนเจ็ดหมุนแล้วก็แปดหมุนแล้วก็ปิดโบทุกคนเลยแล้วก็ยังไงแล้วก็ยังไงปิดโบแล้วก็ยังไง ไปเท่าไหร่ไปห้าสิบไปหกสิบไปเจ็ดสิบไปแปดสิบไปเก้าสิบจ้า แล้วไปเลยไหม เอาไปเลย ปึ๊บดอกแรกเขาไม่มาอ่ะดอกที่สองก็มาแล้วโอ้โหตาม step ของแท้ ทุกคน เออเขาตาม step ไงแล้วตาม step แล้วไงโอ้โหสวยงามไง โอ้โหมาอีกหนึ่งดอกให้เราเห็นแล้ว แล้วเข้ามาต่อเนื่องไหมขอต่อเนื่องเน้นๆหน่อยเน้นๆหน่อยโอ้โหเขามาดีจริงขอฟ้าฟ้ามาโอ้โหจบเลยคือคือที่จริงจบได้เลยนะคลิปนี้เราพอใจแค่นี้เราก็จบแค่นี้ไงแต่เรามาอัดคลิปไงเราเล่นให้ดูว่ามันจะไปได้ขนาดไหนไปได้ขนาดไหนสองหมื่นห้าของเราไปอีกไปอีกเขายังไปอีกเขายังไปต่อเนื่องแล้วโอ้โหก้อนโตไปก่อนสองหมื่นหกดอกนี้ดีจัดบอกแล้วเราหวังพึ่งเราหวังพึ่งรอบนอกไม่ต้องหวังฟรีเกม เราแล้วหลาย แดงมาเน้นๆขอหน่อยขอแดงหน่อยแดงหน่อยขอแดงหน่อยขอแดงมาเน้นๆนะ โอ้โห free game ไหม ดูทรง free game ไหม ถ้าดอกนี้มาก็จะ ดีนะแล้วแดงมาโอ้โหมีหวัง free game ทุกคนถ้าก้อนโตไม่แตกก่อนนะน่าจะเข้าเลยนะน่าจะเข้าเลยนะ free game เข้าไหม เข้าไหมเข้าไปหยุดเลยนะถ้าเข้ามาปุ๊บเข้าปุ๊บเข้าปุ๊บไม่เข้าแต่ก้อนโตไปก่อนทุกคนเอ้ยไม่เข้าแต่ก้อนโตไปก่อนแล้วจ้า โอ้โหสามหมื่นของเราโอ้ทรงเขาสวยจริงๆทรงเขาสวยจริงๆทุกคน เอาไปให้สุดไปให้สุด ไปให้มันสุดโลกไปให้สุดไปให้สุดไปไหมไปไหมไปไหมโอ้โหหมดแรงจริงเหรอเฮ้ยพี่เขาหมดแรงจริงหรือเปล่า เฮ้ยเขาหมดแรงไม่ได้นะ ปึ๊บอีกหน่อยขออีกหน่อยดิ โอ้โหได้สิบมาไง ได้สิบไงสิบจะลงใจใจจะลงจืบโอ้โหแล้ว free game มาอีกดอกทุกคนเอ้ยส่งเขาสวยแท้ทุกคนเอ้ยแล้วหมุนสุดท้ายด้วยหมุนสุดท้ายถึงได้ได้ free game ไป สวยงามบอกแล้วระหว่างรอบนอกไงไม่ค่อยอยากหวัง free game ทุกคนแต่ห้าหมื่นเจ็ดก็พอเอาไปสุด รอบนอกดีจัดดีแบบดีจัดจัด ดีจัดประหลัดป้อแล้วฟ้ามา ฟ้าฟ้าช่วยส่งสารให้เรา โอ้โหร้องเพลงไปด้วยเหรอเอ้าเอ้ยมีความค้างมีความค้างทุกคนโอเค โอ้โห ถ้าค้างงี้โอเคหมื่นสองโอเคค้างงี้พอได้อยู่ พอค้างงี้คือพอได้อยู่ ปึ๊บ ปึ๊บ ยังไงไม่มา โอ้โหพี่ก็เศร้านะถ้าไม่มาอย่างนี้ ปลึบปลึบปึ๊บปลึบ ปลึบปลึบปึ๊บปึ๊บ อึบเอ้ยอึบเอ้ย อึบเอ้ยอึบเอ้ย ปึ๊บปึ๊บมาหน่อย มาหน่อยดิ ปึ๊บ ปึ๊บโอ้เบาเกินเขามาเบา พี่เขามาเบาทุกคนเลยพี่เขามาเบา ปึ๊บขออีกนิดดิขออีกนิดดิอีกนิดก็ไม่ได้เหรอ อีกนิดก็ไม่ได้เลยเหรอ โอ้โหพี่เศร้านะถ้ามาอย่างเงี้ย ปึ๊บปึ๊บ เออสวยงามเลยดิ สวยงามๆโอเคมันมาเรื่อยๆมันมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเปื่อยๆจ้าบอกเลยคือมาเรื่อยๆเปื่อยๆ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 ยังไง ยังไงสิ ยังไงสิ ยังไงสิโอ้โห เข้ามาสวยจริงเข้ามาสวยจังทุกคนเลย แม่ ส่งดีจัดส่งดีแบบจัดๆโอเคจบจบงามจบงามทุกคน ถือว่ามูลสุดท้ายด้วยไงโอเคเขาจบของอะไรที่แปดหมื่นสามแหมส่งเขาดีจริงโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า